วัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะวันนี้เราจะมานั่งคุยนะพูดคุยนะถึง เสื้อผ้านะ เพิ่งจะลงไปได้2วิดีโอเกี่ยวกับการใส่เสื้อหนาวก็ไม่ได้ว่าเก่งยอดเยี่ยมอะไรนะแต่ก็พอมีประสบการณ์บ้างเนื่องจากว่าเราเป็นคนไทยนะ เราขี้หนาวด้วยความที่ขี้หนาวเราก็เป็นห่วงเป็นใยนะเพื่อนๆนะที่อยู่เมืองนอกนะหรือว่าน้องๆที่เพิ่งมาอยู่ก็จะมาแนะนำนะคะถึงวิธีการใส่เสื้อผ้า ใส่ยังไงให้มันถูกต้องเป็นชั้นๆนะแล้วก็วิธีการเลือกซื้อเสื้อผ้าเพื่อนๆนะโดยเฉพาะเรื่องหน้าหนาวเนี่ย คือเราถ้าหากว่าเราเลือกเป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า Heattech แต่ถ้าหากว่าเป็นประเทศฟินแลนด์นะ เราจะเรียกว่า Merino Villa เป็นเสื้อผ้าชั้นแรกนะคะที่จะให้ความอบอุ่น แล้วก็ให้ระบายอากาศระบายเหงื่อระบายกลิ่นได้ดีนะคะทำให้เราไม่รู้สึกหนาว เวลาที่เราต้องใส่เสื้อผ้าหลายๆชั้น แต่ ไอ้เสื้อผ้าชั้นแรกเนี่ยมันมีหลายราคาเพื่อนๆเราก็สามารถซื้อราคาที่มันถูกๆได้เพื่อเอามาใส่ในวันที่เราไม่ได้ออกไปอยู่ข้างนอกบ้านนานๆแต่ในวันที่เรามีความจำเป็นต้องออกไปเดินออกกำลังกายนอกบ้านอยู่นอกบ้านนานๆหรือว่าเล่นสกี หรือว่าเล่นไอซ์สเก็ตคือต้องมีกิจกรรมนอกบ้านนานๆเนี่ยแนะนำนะให้ซื้อ Merino Villa หรือเรียกว่า Heattech เป็นเสื้อผ้าที่ให้ความอบอุ่นกับร่างกายนะแต่ เพื่อนๆเราจะซื้อของทีนึงละใช้เงินเนี่ยต้องใช้คุ้มนะซื้อไปเลยของดีๆเพื่อนๆไอ้เสื้อผ้าที่มันชั้นแรกเนี่ยหรือว่า Heattech เนี่ยซื้อไปเลยอย่างของนิวเนี่ยนิวจะมีคุณภาพต่ำคือคุณภาพทั่วไปคือสามารถใช้รายวันทั่วไปใช้นิดๆหน่อยๆแต่ถ้าหากว่าเรามีความจำเป็นต้องไปเล่นนะสเก็ตนอกบ้านไอซ์สเก็ตนอกบ้านหรือมีความจำเป็นต้องไปเล่นสกีเพื่อนๆนะ เล่นสกี ตากลม ฝ่ากองหิมะเพื่อนๆนะแล้วก็มีความหนาวเย็นอุณหภูมิที่-8 องศาใช้เวลาอุณหภูมิ-5 องศาใช้เวลาอยู่นอกบ้านนานๆนะเพื่อนๆสัก45นาที1ชั่วโมงในหนาวนะ อุณหภูมิ-8 องศาแล้วก็เล่นสกีชุดบางๆเนี่ยต้องวิ่งนะเหงื่อออกแล้วก็หนาว เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าชั้นแรกนะหรือ Heattech เนี่ยเสื้อผ้าชั้นแรกต้องซื้อของที่มีคุณภาพ นิวตีเลยนะ ต้องเป็นจากขนสัตว์เพื่อนๆทำมาจากขนแกะ ราคาอยู่ที่ประมาณ80ยูโรถึง100ยูโรราคาอยู่ที่ประมาณ 4-5,000 บาทซื้อไปเลยแต่ว่าคุณภาพดีสินค้าดีและพวกนี้มันผลิตมาจากประเทศนอร์เวย์เพื่อนๆ ขนแกะนอร์เวย์ดีมากให้ความอบอุ่นดีแล้วก็ระบายอากาศได้ดี ต้องมีติดตัวนะต้องมีติดอย่างน้อย1ชุด แพงหน่อยกัดฟันซื้อเพื่อนๆกัดฟันซื้อเลยอย่างน้อย1ชุดต้องมีติดบ้านต้องมีติดตัวเอาไว้ใส่ถ้าหากว่ามีความจำเป็นต้องออกไปเดินนอกบ้านนานๆอย่างบางวันที่มีโอกาสลบอากาศลบ10 15องศา14องศาลบ8องศาเนี่ย ใส่เสื้อผ้าชั้นแรกที่มีคุณภาพดี Merino Villa ประเทศฟินแลนด์นะเขียนไปเลยว่า Merino Villa ก็จะได้ สินค้าที่มีคุณภาพเพื่อนๆแล้วก็อบอุ่นแก่ร่างกาย ถ้าไปเล่นสกีเล่นสเก็ตเนี่ย หรือว่าเล่นสกีนะสกีตึ๊กตึ๊กตึ๊กข้างนอกบ้าน 45 นาที ใส่ Heattech ที่มีคุณภาพ ราคาสูงนิดหน่อย แต่ว่าใช้งานได้ดี แล้วก็ร่างกายอบอุ่นนานเพื่อนๆ นี่คือเป็นเสื้อผ้าชั้นแรกนะที่นิวจะมาแนะนำในวันนี้เพื่อนๆนะพูดเร็วนิดนึงเพราะว่ากลัวเพื่อนๆจะเบื่อเวลาพูดไงโอเคทั้งนั้นวันนี้เราคุยถึงเสื้อผ้าชั้นแรกก่อนนะ Merino Villa เขียนว่า Merino Villa เพื่อนๆแล้วก็เข้าไปดูนะ ว่ามันมีคุณภาพอย่างไร ราคาประมาณ 80ถึง100 ยูโรซื้อไปเลย ใช้ได้นาน ใช้ได้มากกว่า 10 ปี ของนิวก็มีนะ อายุตอนนี้ประมาณ 10 ปี เพราะว่าไอ้เสื้อผ้าพวกนี้เราไม่ซักบ่อย เราก็จะผึ่งลมนะผึ่งลมให้ลมมันล้างทำความสะอาดนะ เพราะว่าพวกเสื้อผ้าที่มันสร้างความอุ่นให้กับร่างกายเนี่ย ถ้าเราซักบ่อยๆเนี่ย ที่มันเคลือบเนี่ย มันจะหาย คุณภาพผ้ามันจะหายไป แต่ด้วยความที่อุณหภูมิมันลบ 10 องศาลบ 5 องศานี่เรามาตากข้างนอก ผึ่งลมให้ลมมันทำความสะอาด ให้มันฆ่าเชื้อโรคเราก็มาใส่ใหม่ อาจจะเดือนหนึ่งซัก1หรือ2ครั้ง ใช้ได้เพราะว่าเหงื่อไม่ออก